ว้าว ฉันเร็วมากเลยวู้
เร็วมากเหรอ
ชิวๆจะรีบไปทำไม
เสียใจด้วยนะพวก แต่ขอไปก่อนละ
ว้าว ฉันก็เร็วใช่เล่นนะเนี่ย
แบบนั้นเรียกว่าเร็วได้ด้วยเหรอ
ใครแน่กว่ากันก็ลองดูสิฮะ
แหมดาวศุกร์ได้แค่นี้เองเหรอ
ว้าว ฉันเร็วมากเลยวู้
เร็วมากเหรอ
ชิวๆจะรีบไปทำไม
เสียใจด้วยนะพวก แต่ขอไปก่อนละ
ว้าว ฉันก็เร็วใช่เล่นนะเนี่ย
แบบนั้นเรียกว่าเร็วได้ด้วยเหรอ
ใครแน่กว่ากันก็ลองดูสิฮะ
แหมดาวศุกร์ได้แค่นี้เองเหรอ
ว้าว ฉันเร็วมากเลยวู้
เร็วมากเหรอ
ชิวๆจะรีบไปทำไม
เสียใจด้วยนะพวก แต่ขอไปก่อน